กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนอยู่กับผมนะครับ ReballKung วันนี้จะมาสปอยหนังเรื่อง Extraction คนระห่ำภารกิจเดือดเปิดเรื่องมาเนี่ยก็ได้เห็นพระเอกนะครับผมที่ได้ทำการยิงสู้กับคนร้ายปุ๊บปุ้มตำตำตุ้มตุ้มตุ้มแต่ว่าพระเอกเนี่ยเดินแบบล่อแร่ล่อแร่กันจะตายแล้วนะครับผมซึ่งเราขอย้อนกลับไปในอดีตก่อนนะครับผมนะซึ่งพระเอกเนี่ยมีชื่อว่าไทเลอร์นะครับผมชื่อมึงอย่างกับนักกอล์ฟเลยเขาเป็นบุตรแห่งโอดินแห่งกษัตริย์ของแอสการ์ดกูว่าคนละเรื่องแล้วไอ้สัตว์ซึ่งเขาเนี่ยเป็นทหารรับจ้างเขาผ่านมาทุกสมรภูมิแล้วและเขาก็กลับมาใช้ชีวิตอย่างสงบสุขกูว่าแล้วจบ Endgame ไปลดความอ้วนแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขในออสเตรเลียกูดูยังไงก็เป็นประเทศไทยไงไอ้แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งได้มีเฮลิคอปเตอร์ลงจอดอยู่ที่หน้าบ้านของพระเอกและได้มีเจ๊คนหนึ่งได้มามอบหมายงานให้กับพระเอกซึ่งงานนั้นก็คือการชิงตัวประกันเด็กอินเดียคนหนึ่งที่มีชื่อว่าโอวีมหาจันทร์นามสกุลมันอย่างกับคนไทยเลยไอ้สัสซึ่งเขาเนี่ยเป็นลูกของเจ้าพ่อค้ายาเสพติดของอินเดียที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอินเดียขออีกทีพี่มันจะไม่เหมือนเดิมไงครับคุณต้องรีกลับไปใหม่อีกทีหนึ่งซึ่งตอนนี้พ่อของโอวี่นะครับผมได้อยู่ที่ซังเตนะครับผมหรือว่าฮ่องกงนั่นเองนะครับผมนะคุกนั่นแหละซึ่งโอวี่โดนจับตัวไปโดยอาเมียครับผมซึ่งเป็นเจ้าพ่อค้ายาเสพติดที่ยิ่งใหญ่ในทากาบังคลาเทศซึ่งผมก็ต้องขอย้อนไปอีกทีว่าโอวี่เนี่ยโดนจับไปได้ยังไงนะครับผมคือมีอยู่วันหนึ่งนะครับผมโอวี่นะครับผมได้กลับมาจากโรงเรียนนะครับแล้วก็เจอซาจูซึ่งซาจูเนี่ยเป็นเลขาของพ่อของพระเอกนะครับผมนะซึ่งผมขอเรียกว่าบังหลอดแล้วกันนะครับผมและจะเป็นตัวละครสำคัญในเรื่องนี้ด้วยซึ่งบังหลอดได้ถามกับโอวี่นะครับว่าคุณหนูไปไหนมาเหรอครับอ๋อผมไปเที่ยวกับเพื่อนมาครับอย่าให้รู้นะว่าไปจีบสาวนะนี่คุณรู้ได้ไงเนี่ย โอ้กูว่าไม่ใช่แล้วไอ้สัตว์กูว่ามึงไปไกลแล้วนะไอ้เหี้ยมึงเข้าเรื่องสักทีอะซึ่งบางหลอดก็ได้บอกกับโอวี่นะครับว่าพ่อคุณหนูไม่ได้บอกเลยครับว่าถ้าเลิกเรียนแล้วเนี่ยต้องกลับบ้านมาทันทีนะครับคุณหนูเดี๋ยวคุณหนูจะโดนไม้เรียวตีเอานะครับผมแต่ว่าโอวี่ก็ไม่ได้สนใจอะไรนะครับผมแล้วก็เดินจากไปและหลังจากที่บังหลอดของผมได้กลับบ้านไปนะครับผมไอโอวี่ก็หนีเที่ยวไปปาร์ตี้กับเพื่อนนั่นเองนะครับผมแล้วก็ได้มองสาวคนหนึ่งแล้วก็เพื่อนมันก็แซวกันอีกครับว่ามองซะขนาดนี้ไม่จีบเลยแหละกูไม่กล้าพอว่ะเพื่อนเอาน่าตามกูมาตามกูมาแทนที่เพื่อนจะพาโอวี่ไปจีบสาวที่แอบมองแต่เสือกพาโอวี่ไปดูดบุหรี่ไอสัตว์เอ้ยแต่ไม่ทันจะได้ดูดบุหรี่นะครับผมก็ได้มีตำรวจอยู่สองนายได้ทำการหาพวกของโอวี่
มึงดูดบุหรี่เลยไอ้สัส
แล้วทำไมครับ
ดูดบุหรี่เลยไอ้เหี้ย
แล้วทำไมครับ
7 วันนี้มึงเรียนพอไหม
โอ้โหเข้าการเมืองอีกแล้วไอ้สัสแต่ไม่ทันจะได้พูดกับตำรวจเลยครับไอ้ตำรวจก็ได้ยิงใส่เพื่อนของโอวี่แล้วก็จับตัวโอวี่เป็นตัวประกันและซึ่งตำรวจผู้นั้นคือลูกน้องของอาเมียเจ้าพ่อค้ายาเสพติดในทากา ซึ่งตัดมาปัจจุบันพวกพระเอกได้ทำการประชุมเรื่องในการชิงตัวประกัน และก็ได้ทำการหาทางหลบหนีโดยการใช้เรือนั่นเองนะครับ ซึ่งวางแผนเสร็จพระเอกของเราได้ทำการนั่งอยู่ที่ร้านน้ำชา และก็มีสายโทรศัพท์เข้าขึ้นมา และทำการบอกกับพระเอกว่า
นายเห็นร้านซักผ้าที่อยู่ตรงนั้นไหมล่ะ
เออเห็น
นายเดินไปตรงนั้น
ซึ่งพระเอกก็ได้ทำตามสายโทรศัพท์นั้น แล้วเดินไปถึงตรงนั้นก็มีรถตู้ได้มาขวางหน้า แล้วก็บอกว่า Welcome to Taka แล้วก็ทำการจับตัวพระเอกไป ซึ่งนั้นก็เป็นแผนของพวกพระเอกนั่นเอง เพื่อล่อให้คนร้ายไปหาโอวี่นั่นเอง
แม่งโคตรฉลาดเลยสัส
และหลังจากที่พระเอกได้เจอกับคนร้ายที่ลักพาตัวโอวี่ไปนั้น พระเอกก็ได้บอกกับพวกคนร้ายคนนั้นว่า
ให้ฉันเจอเด็กโอเค ฉันจะบอกคนฝ่ายฉันจะให้แกเข้าใจ
น่าขำเลยสัสและหลังจากนั้นพระเอกก็ฟิวขาดแล้วก็ได้บอกกับพวกคนร้ายว่าหยุดกวนตีนได้แล้วไอ้สัสไอ้คนร้ายก็ชักปืนออกมา และพระเอกก็ได้ทำการดูดบุหรี่จากม้วนของคนร้ายนั่นเอง และพระเอกก็ได้บอกว่ายิงฉันเลยสิ และคนร้ายก็ทำการยิง แต่ปืนนั้นมันไม่มีกระสุนนั่นเอง แล้วคนร้ายก็เลยบอกว่ามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ซึ่งก็ได้เปิดประตูประตูหนึ่งนะครับผม และซึ่งในนั้นเนี่ยก็มีโอวี่ที่โดนผ้าคลุมหัวอยู่นั่นเองนะครับผม และหลังจากนั้นคนร้ายก็ได้บอกว่ากลับมาได้แล้ว บอกพวกมันด้วยว่าให้จ่าย ถ้าไม่จ่ายกูจะยิงตูดมัน และหลังจากที่พระเอกโดนคุมตัวให้กลับบ้านไปนั้น พวกคนร้ายก็โดนยิงโดย sniper ที่เป็นพวกพระเอก และหลังจากนั้นเนี่ยพระเอกก็ได้ทำการบู๊ล่าหำเอาคนร้ายอีกคนม้วนตัวตีลังกาบีบคอจนตาย แล้วก็ได้ทำการหาโอวี่ที่ห้องเดิม ได้ทำการยิงยิงยิง แล้วก็ยิงยิงยิง ยิง จนในที่สุดก็ตายกันหมดทั้งกรมเลยครับ แล้วก็ได้พาตัวโอวี่ออกมา และพอออกมาจากรังของคนร้ายมาได้แล้วนั้น พระเอกก็ได้เอาโอวี่เอาไปใส่ในท้ายรถเก๋งเพื่อหลบอำพรางคนร้ายนั่นเองนะครับ และหลังจากที่หลบหนีมาได้แล้วนั้น พระเอกก็ได้ทำการเตรียมตัวใส่ชุดเกราะใส่กระสุนปืน แล้วก็ให้ช็อกโกแลตให้กับโอวี่ด้วยนะครับ ใจบุญแต่นอ และพระเอกก็ได้ทำการเอามือถือออกมานะครับผม แล้วก็ได้ถ่ายคลิปให้โอวี่ได้บอกชื่อนะครับว่าตนเองนั้นชื่ออะไร ซึ่งโอวี่นั้นได้บอกทั้งชื่อนามสกุล ชั้นปีเกิดของตนเองนั่นเอง และหลังจากนั้นเนี่ยก็พาโอวี่ออกไปจากที่นั่นนั่นเองนะครับ ซึ่งภาพก็ตัดไปที่พระเอกและโอวี่กำลังเดินทางไปที่เรือตามแผนที่พวกพระเอกได้วางเอาไว้ และภายในเรือนั้นได้มีเสียงอะไรแปลกๆอยู่ใต้เรือนั่นเองนะครับ และสองคนนั้นที่เฝ้าเรืออยู่นั้นก็ได้ทำการสำรวจใต้เรือนั่นเองนะครับสำรวจไปสำรวจมาก็เลยเจออะไรบางอย่างที่มันแปลกๆไป แล้วก็ทั้งสองคนนั้นได้ถูกยิงจากใครบางคนที่อยู่ใต้เรือนั่นเองนะครับ และก็หน่วย sniper ที่อยู่เฝ้าเรือข้างนอกนั่นเองนะครับผมก็ได้ยินเสียงปืนนั่นเองนะครับ จึงได้บอกกับเจนะครับว่า
เอ๊ครับ มีเสียงยิงจากใต้เรือครับผม
หน้ามึงอย่างเข้มแต่เสียงมึงอย่างใสเลยไอ้สัตว์แล้วหลังจากที่ได้รู้สถานการณ์แล้วนั้น เจ๊ก็ได้บอกกับพระเอกครับว่ามีอะไรผิดปกติอยู่ที่ท้ายเรือนะครับผมมันใต้เรือไม่ใช่หรือวะและเจ๊ก็ได้บอกกับพระเอกนะครับว่าให้รออยู่ตรงนั้นก่อนนะครับและมือ sniper ที่อยู่เฝ้าเรืออยู่ข้างนอกนะครับก็ได้บอกว่าเดี๋ยวผมจะไปสำรวจดูนะครับและหลังจากนั้นมีเรือของทางการมาคุมเรือของพวกพระเอกนั่นเองนะครับซึ่งตำรวจพวกนี้เนี่ยได้ถูกอาเมียซื้อไปทั้งเมืองเลยครับ
โอ้โห ไอสัตว์เอ้ย
และเจ๊แกเดี๋ยวก็ได้บอกกับพระเอกนะครับว่าให้กลับไปที่เดิมก่อนนะครับเพราะว่ามีเรือของพวกตำรวจนั้นมาคุมเรือของพวกพระเอกแล้วนะครับและเจ๊แกก็ไปถามกับมือ sniper อยู่นะครับว่าคุณยังอยู่ไหมแต่ไม่ทันที่มือ sniper จะได้พูดนะครับผมก็ได้โดนยิงจากบุคคลปริศนาอีกแล้วครับผม แล้วก็กำลังไปที่พวกของพระเอกนะครับผมและเจ๊แกก็บอกว่าชายผู้ที่ยิงมือ sniper เมื่อกี้นั้นอยู่ห่างจากนายแค่100 เมตรเท่านั้นระวังตัวได้นะไทเลอร์หลังจากที่เจ๊แกพูดจบพระเอกก็ได้เจอบุคคลปริศนาคนนั้นก็ได้ทำการยิงแบบสูสีดุเดือดซึ่งคนที่ยิงเนี่ยไม่ใช่ใครหน้าไหนนะครับนั่นก็คือบังหล่อนั่นเองเอ้าทำไมมันมาที่นี่ได้วะคือเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้นะครับผมบังหล่อเนี่ยได้ไปคุยกับพ่อพระเอกนะครับว่าโอวีนั้นถูกจับตัวไปแล้วพ่อโอวีก็ได้บอกว่าเฮ้ยไอ้สัตว์ไปจ้างคนมาช่วยลูกกูแต่ด้วยความเป็นห่วงของบังหล่อนะครับบังหล่อจึงตามไปช่วยโอวีด้วยนะครับแต่บังหล่อก็ไม่จ่ายตังค์ให้กับพวกพระเอกนะครับงงไหมงงเหมือนกันเนี่ยแล้วบังหล่อก็ได้ตะโกนครับว่านี่บังหล่อเลยครับคุณหนูและพอโอวีได้ยินนั้นโอวีก็ได้ตะโกนกลับไปว่านี่ผมเองแต่พระเอกก็ได้ห้ามเอาไว้แล้วบังหล่อก็ได้บอกกับพระเอกว่าฉันต้องการเด็กนั่นฉันจะไม่ทำร้ายเขาแน่นอนซึ่งพระเอกก็ไม่เชื่อนะครับผมและก็พระเอกได้บอกว่าพ่อของนายจ้างพวกฉันให้มาทำภารกิจที่นี่แต่เขาอาจจะไม่ใช่ก็ได้และพระเอกก็ได้ทำการปาระเบิดใส่บังหล่อนั่นเองนะครับและก็ได้ทำการวิ่งแบบไม่คิดชีวิตและไปยังรถของพวกเขานั่นเองและขับรถไปแล้วก็เจอกับพวกทหารตำรวจในเมืองทากาและพระเอกก็ได้ทำการขับรถแบบ The Fast 7นั่นเองแล้วพี่บังหล่อก็ได้ไล่ตามพระเอกไปโดยมีตำรวจมาขวางบังหล่อด้วยนะครับผมและทั้งคู่ก็ได้ทำการไล่ตามกันไปเรื่อยๆแบบสูสีดุเดือดจนกระทั่งบังหล่อพลาดท่าโดนพระเอกเอาท้ายมาชนกับรถของบังหล่อนั่นเองนะครับพระเอกและก็โอวีได้ทำการหลบหนีออกไปจากที่นั่นโดยทันทีซึ่งพระเอกกับโอวีนั้นได้หนีแบบโหสุดโอซุนกันเลยทีเดียวนะครับและหลังจากที่ฆ่าพวกทหารมาได้แล้วนั้นพระเอกและโอวีก็ได้เจอกับบังหล่ออีกครั้งและทั้งสองคนก็ได้สู้กันแบบสูสีดุเดือดเลือดพล่านกันทั้งปากซอยสู้กันไปสู้กันมาทั้งสองคนก็ได้ตกจากอาคารนั่นเองนะครับกูเดือดเธอเลยไอ้สัตว์เอ้ยและแล้วทั้งสองคนก็ได้สู้กันอีกครั้งหนึ่งสู้แบบสูสีดุเดือดพระเอกไม่ทันจะได้โชว์โหลดแต่เสือกโดนรถชนนะครับผมกูคนเศร้าหรือกูคนฮาลีวะไอ้สัตว์เอ้ยและหลังจากที่พระเอกได้โดนรถชนนั้นบังหล่อก็ได้เห็นโอวี่โดนตำรวจจับตัวไปแล้วบังหล่อก็ได้ทำการยิงใส่ตำรวจนั่นเองนะครับเพื่อที่จะช่วยโอวี่ออกมานั่นเองนะครับแต่ไม่ทันที่บังหล่อจะได้ช่วยโอวี่ออกมาก็โดนพระเอกขับรถโดนบังหล่อเองครับกูงงกับเนื้อเรื่องมากแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยแล้วพระเอกก็ได้บอกกับโอวีให้ขึ้นรถมานะครับแล้วพระเอกก็ได้ขับรถออกไปแล้วก็โดนบังหล่อไล่ตามอีกแล้ว
นี่พวกมึงยังไม่เลิกตามกันเลยเนี่ย
พระเอกก็ได้คิดไอเดียออกครับว่าที่ต่อไปเรื่อยๆอย่างนี้พวกเขาคงไม่รอดแน่พวกเขาจึงตัดสินใจโดดจากรถคันนั้นออกมาครับผมและก็รีบหนีออกจากที่นั่นโดยทันทีและตำรวจก็ได้บอกกับอาเมียว่าพวกเขาได้ตายไปแล้วแต่อาเมียก็ได้บอกว่าอยากจะเจอศพของพวกนั้นและพออาเมียมาดูกลับไม่เจออะไรนะครับท่านผู้ชมและลูกน้องของอาเมียก็ได้บอกกับอาเมียครับว่าพระเอกนั้นเป็นคนที่พาตัวโอวี่ออกไปตัดภาพมาที่ฝั่งของพระเอกนั้นพระเอกและโอวี่ได้มาที่โรงงานแห่งหนึ่งครับผมและก็ไปยังห้องห้องหนึ่งนะครับและพระเอกก็ได้บอกกับโอวี่ให้ช่วยรักษาแผลให้หน่อยนะครับพอรักษาเสร็จเจ๊ก็ได้วอมาหาพระเอกนะครับแต่ก็ได้บอกกับพระเอกนะครับว่าบังหล่อนั้นทำงานให้กับพ่อของโอวี่นั่นเอง
ทำไมมึงเพิ่งมาบอกตอนนี้วะไอ้สัตว์
แต่เจ๊แกก็ได้บอกว่าเมืองทั้งเมืองนั้นถูกปิดแล้วและสะพานทุกสะพานก็ได้ปิดแล้วเช่นกันอีกทางเดียวที่รอดนั้นก็คือพระเอกต้องไปที่สะพานที่อยู่นอกเมืองแต่ต้องทิ้งเด็กคนนั้นไปซึ่งสะพานนั้นเนี่ยห่างจากตัวเมืองไปแค่4 กิโลเท่านั้นเองนะครับและพระเอกก็ได้วางวอไปแต่พระเอกก็คงเป็นห่วงกลัวว่าโอวี่นั้นจะหนีออกจากที่นี่ไม่ได้เลยเลือกที่จะช่วยโอวี่แทนและหลังจากนั้นพี่บังหล่อของผมก็ได้พักที่โรงแรมแห่งหนึ่งและก็ได้สั่งเสียกับลูกเมียครับว่าถ้าเกิดเขาหายภายใน12 ชั่วโมงนี้ให้หนีออกไปจากที่นั่นซะแล้วก็บอกลาลูกเมียไป และหลังจากนั้นไม่นานก็มีโทรศัพท์โทรมาหาพระเอกซึ่งนั่นก็คือเจแกได้บอกว่าได้เฮลิคอปเตอร์แล้วเจอกันที่สะพานนั้นนะและพอฟังเสร็จพระเอกก็ได้ปลุกโอวี่และบอกว่าออกเดินทางต่อและก็ได้เจอรถตู้คันหนึ่งพระเอกและโอวี่จึงได้นั่งที่รถตู้คันนั้นเพื่อที่จะออกเดินทางไปยังนอกเมืองนั้นแต่โชคไม่ได้เข้าข้างพระเอกเสมอไปครับพระเอกก็ได้เจอกับกลุ่มเด็กกระโปรงพวกหนึ่งที่โดนอาเมียรับใช้นั่นเองนะครับได้ทำการยิงกระหน่ำพวกพระเอกแบบกระหน่ำชิบหายไว้วอดนั่นเองนะครับแล้วพระเอกกับพวกเด็กกระโปรงได้ทำการสู้กันแบบสูสีดุเดือดผมว่ามันไม่ได้สูสีแล้วนะครับพี่พระเอกมันได้เปรียบนะครับเอาเถอะนาให้มันได้ feeling หน่อยแล้วพระเอกก็ได้ไป fight กับหัวหน้าแก๊งเด็กกระโปรงแล้วทั้งสองคนก็ได้สู้แบบดุเดือดทั้งปากซอยแล้วพระเอกก็ได้ทำการตบหน้ามันไปทีหนึ่งและหลังจากนั้นก็ได้มีเฮลิคอปเตอร์ได้ส่องไฟมาที่พระเอกนะครับและบอกว่าคุณยอมซะเถอะยอมแต่พระเอกก็ไม่ยอมครับก็เลยพาโอวี่ไปลงที่บ่อน้ำเสียใต้ดินนะครับแล้วก็โทรไปหาเจให้เจไปโทรหาเพื่อนของพระเอกที่อยู่ที่ทากามาช่วยเขาด้วยและหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยเพื่อนของพระเอกก็ได้มาช่วยพระเอกและโอวี่นะครับผมและพอมาถึงบ้านของเพื่อนพระเอกนะครับผมพระเอกและก็โอวี่ได้ทำการพักผ่อนพระเอกนอนไม่หลับนะครับผมก็เลยลงมากินเหล้ากับเพื่อนของพระเอกคุยเรื่องการใช้ชีวิตประจำวันในตอนนี้นะครับผมเพื่อนของพระเอกนะครับผมได้บอกกับพระเอกนะครับว่าฆ่าเด็กคนนั้นซะถ้าอยากจะให้นายอยู่รอดเนี่ยซึ่งพระเอกไม่ยอมนะครับผมเพราะภารกิจของพระเอกนั้นคือส่งตัวโอวี่กลับบ้านนั่นเองและเพื่อนของพระเอกก็ไม่ยอมนะครับผมจึงมีการปะทะกันแบบสูสีดุเดือดกันนะครับต่อยกันไปต่อยกันมาชกกันไปชกกันมานะครับผมพระเอกเป็นฝ่ายแพ้นะครับผมโอวี่ก็ได้ลงมาจากห้องนะครับโดยถือปืนมาติดตัวด้วยนะครับเพื่อนพระเอกก็บอกว่าพอเถอะเพื่อนพระเอกก็เดินเข้าไปหาโอวี่แต่โอวี่ได้ทำการยิงใส่เพื่อนของพระเอกสองนัดจนตายเลยครับโอวี่จึงช็อกไปชั่วขนาดหนึ่งแล้วพระเอกก็ได้บอกกับโอวี่ว่าให้ใจเย็นๆแล้วก็วางปืนลงนั้นซะแล้วก็เสียใจกับเรื่องที่ตนเองทำไว้และหลังจากนั้นบังหล่อที่นั่งซึมๆอยู่นั้นก็ได้มีสายโทรเข้านะครับผมซึ่งนั่นก็คือพระเอกพระเอกก็ได้บอกกับบังหล่อนะครับว่าเด็กอยู่กับฉันฉันต้องการความช่วยเหลือมึงสู้กันตั้งนานไปไปมามามึงเป็นมิตรกันซะงั้นไอ้สัตว์และหลังจากนั้นเนี่ยพระเอกกับบังหล่อนะครับก็ได้เจอกันนะครับผมซึ่งพระเอกก็ได้บอกกับบังหล่อนะครับว่าช่วยพาโอวี่ไปจากที่นี่ทีและเขาจะเป็นคนสู้กับทหารเองซึ่งบังหล่อก็ได้บอกตกลงนะครับและภารกิจก็ได้เริ่มขึ้นบังหล่อจะพาโอวี่ไปที่สะพานส่วนพระเอกนั้นจะเป็นกองกำลังสนับสนุนให้กับบังหล่อและโอวี่นะครับขออีกทีพี่โอ้ยอย่าเลยอย่าเลยอย่าขออีกเลยและพระเอกก็ได้ทำการยิงปืนระเบิดใส่พวกตำรวจและปะทะกับพวกตำรวจทหารแบบสูสีดุเดือดตัดภาพมาที่บังหล่อตอนนี้บังหล่อและก็โอวี่ได้ถึงที่เป้าหมายแล้วนะครับบังหล่อก็ได้บอกให้โอวี่ลงจากรถได้เองนะครับและตัดภาพมาที่เจนะครับผมเจก็ได้มาที่นี้เพื่อมารับโอวี่แล้วก็พระเอกบังหล่อนะครับผมตัดภาพมาที่พวกบังหล่อพวกบังหล่อกำลังเดินไปที่สะพานนะครับผมเดินไปเดินมานะครับผมตำรวจจึงได้เห็นบังหล่อและโอวี่กูบอกให้มึงอยู่ในสัตว์เอ้ยขอดูบัตรหน่อยดิผมไม่ได้พาบัตรมานะครับเปิดบอกซิเปิดหมวกเปิดหมวกเปิดหมวกซับคุณหนูเชื่อใจผม จำมันไอเด็กนั้นนี่ยิงมันยิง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 นี่และหลังจากนั้นบังหลอก็ได้สู้กันแบบสูสีบุกเดือดเลือดพล่านเต็มหน้าปากซอยโดยตอนนั้นเนี่ยมีอาเมียได้มองดูอยู่ด้วยนะครับและอาเมียก็ได้บอกกับตำรวจนะครับว่าให้ส่งเฮลิคอปเตอร์ไปฆ่าพวกมันและตัดภาพมาที่พระเอกก็ได้ทำการสู้กับทหารแบบดุเดือดและหลังจากนั้นกองกำลังเสริมของเจ๊แกนั้นได้มาพอดีและก็ได้ทำการช่วยพระเอกอีกด้วยและพอเฮลิคอปเตอร์ของพวกตำรวจทากามานั้นบังหลอก็ได้บอกกับอูวี่นะครับว่าหลบในรถบัสนะผมจะคุ้มกันคนหนูเองและบังหลอก็ได้ทำการคุ้มกันอูวี่นะครับแต่คุ้มกันไม่ได้นะครับผมเพราะว่าในเฮลิคอปเตอร์นั้นมีปืนกลรัวนะครับได้ทำการยิงหาบังหลอแบบดุเดือดเลือดพล่านและก็มีตำรวจลงมาจากเฮลิคอปเตอร์นั้นนะครับและก็ได้บอกไปหาพระเอกนะครับว่ามาช่วยฉันด้วยและพระเอกก็ได้บอกว่ากำลังจะไปนะครับและเจ๊แกก็เห็นก็เลยเอา RPG ยิงใส่เฮลิคอปเตอร์ครับผม
ก็สุดยอดเลยเว้ย
และตัดภาพมาที่พระเอกอีกครั้งพระเอกก็ได้ทำการสู้กับทหารที่ขวางทางอยู่แต่สภาพของพระเอกนั้นดูจะไม่ไหวแล้วนะครับตัดมาทางบังหล่อนะครับก็ได้ทำการยิงกับตำรวจที่ขวางทางอยู่นะครับและสภาพนั้นก็ไม่ต่างอะไรจากพระเอกเลยนะครับและแล้วพระเอกก็ได้มาถึงสะพานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและก็ทำการช่วยบังหล่อยิงใส่ตำรวจและทั้งสองคนนั้นก็ได้ทำการยิงแบบสูสีดุเดือดกับตำรวจและทหารและแล้วกระสุนของบังหล่อก็หมดนะครับผมและบังหล่อก็ได้ใช้มีดในการฆ่าพวกทหารและตำรวจนะครับพอฆ่าพวกทหารและตำรวจได้หมดแล้วนั้นบังหล่อก็โดนยิงหัว จากมือสไนเปอร์ที่อยู่ฝั่งทากานะครับและมีเฮลิคอปเตอร์ของพวกฝั่งเจนั้นได้บินมาช่วยพวกพระเอกนั่นเองนะครับแต่เสียท่านะครับโดนมือสไนเปอร์ของทากายิงใส่คนขับเฮลิคอปเตอร์และมือสไนเปอร์คนเดิมก็ยิงปืนใส่พวกของเจจนตายเกือบหมดทีมเลยครับเจจึงหยิบปืนสไนเปอร์เพื่อที่จะหามือสไนเปอร์คนนั้นตัดภาพไปที่พระเอกได้เดินตามหาโอวี่อยู่นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นช่วงต้นเรื่องนั่นเองนะครับและพระเอกก็ได้ทำการสู้กับทหารแบบสูสีดุเดือดจนกระทั่งพระเอกพลาดโดนมือสไนเปอร์ของทากายิงใส่พระเอกครับผมและในตอนนี้พระเอกก็บาดเจ็บสาหัสมากเลยนะครับและเจ๊ก็เห็นมือสไนเปอร์คนนั้นจึงทำการยิงใส่มือสไนเปอร์คนนั้นในทันทีมึงจะพูดเร็วไปไหนวะไอ้สัตว์เอ้ยและแล้วตอนนั้นพระเอกก็ได้เห็นภาพหลอนอะไรบางอย่างซึ่งตรงนี้ผมขออธิบายก่อนนะครับว่าพระเอกเนี่ยเคยมีครอบครัวนะครับผมเคยมีเมียและเคยมีลูกแต่ลูกนั้นตายไปแล้วนะครับซึ่งสาเหตุของการตายของลูกของพระเอกนะครับนั่นก็คือเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนะครับผมและพระเอกก็จะเห็นภาพหลอนนี้ทุกครั้งในเวลาที่เขาฆ่าคนหรือนึกย้อนกลับไปในอดีตนะครับจนกระทั่งโอวี่มาเห็นโอวี่ก็ได้ไปหาพระเอกโดยทันทีและพระเอกก็ได้บอกว่าให้รีบหนีไปนายเห็นเฮลิคอปเตอร์ตรงนั้นไหมนายต้องไปที่นั่นให้เร็วที่สุดไม่งั้นเราทุกคนต้องตายกันหมดแน่และโอวี่ก็ได้บอกกับพระเอกนะครับว่าไม่คุณต้องไปด้วยไม่และพระเอกก็ได้บอกกับโอวี่นะครับว่าหนีไปเถอะไม่ต้องเป็นห่วงฉันและตอนนั้นเฮลิคอปเตอร์ก็ได้ลงจอดพอดีเลยครับพระเอกจึงได้บอกว่าให้วิ่งหนีไปและตอนนั้นโอวี่จึงได้วิ่งไปยังเฮลิคอปเตอร์โดยปล่อยให้พระเอกสู้กับทหารที่ยังเหลืออยู่นะครับยิงกับทหารแบบสูสีดุเดือดและพระเอกกำลังจะเป็นจะตายแล้วนะครับในตอนนี้และก็พระเอกก็ได้ฆ่าทหารทั้งหมดแล้วนะครับเจและโอวี่ดีใจมากเลยนะครับและพระเอกกำลังจะเดินไปที่เฮลิคอปเตอร์นั้นแต่พระเอกโดนยิงที่คอ และโอวี่ได้เห็นนั้นโอวี่จึงได้วิ่งไปหาพระเอกแต่ก็โดนเจห้ามไม่ให้ไปและโอวี่จึงได้มองหน้าพระเอกและพระเอกก็ได้มองหน้าโอวี่เช่นกันพระเอกก็ได้พยักหน้าไปทีหนึ่งซึ่งเป็นการบอกกับโอวี่ว่าไม่เป็นไรแล้วนะและพระเอกก็ได้เห็นภาพหลอนนั้นอีกครั้งซึ่งภาพหลอนนั้นนั่นก็คือลูกของพระเอกที่กำลังจูงมือพระเอกไปที่ชายหาดและพระเอกทนพิษบาดแผลไม่ไหวและพระเอกได้หล่นลงน้ำภายในที่สุดและโอวี่กับพวกเจได้ขึ้นเฮลิคอปเตอร์และภารกิจของพวกพระเอกนั้นจึงได้จบลงไป และ 8 เดือนต่อมาโอวี่ได้กลับมาที่โรงเรียนอีกครั้งและโอวี่ก็ได้ไปยังสระว่ายน้ำแห่งหนึ่งแล้วก็โดดลงน้ำไปครับแล้วตัดภาพไปที่อาเมียนะครับที่ตากานั้นมีเทศกาลอะไรบางอย่างและในระหว่างนั้นอาเมียได้เข้าห้องน้ำครับกำลังฉี่อยู่แต่ฉี่ยังไม่สุดก็มีเจ๊คนเดิมยิงใส่อาเมียครับผมและตัดไปที่โอวี่ที่กำลังดำน้ำอยู่และโอวี่ได้โผล่ออกมาจากน้ำและข้างๆสระนั้นมีใครบางคนมีรูปร่างคล้ายๆพระเอกแต่หนังเสือกตัดจบใช้เลยและนี่ก็คือการสปอยหนัง Extraction คนระห่ำภารกิจเดือดเป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมคือตอนจบเนี่ยมันจะเป็นตอนจบที่แบบปลายเปิดมากเลยนะครับคือมันก็แล้วแต่เราจะคิดนะครับผมถ้าเกิดอยากจะให้พระเอกอยู่นะครับผมอาจจะจบแบบ happy ending นะครับผมแต่ถ้าเกิดอยากให้พระเอกไม่อยู่นะครับอาจจะจบแบบนั้นก็ได้นะครับผมและนี่ก็คือการสปอยหนังครั้งแรกของผมมีเนื้อหาตรงไหนที่ขาดหายไปสามารถคอมเมนต์มาได้นะครับแต่ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์คนละ1ไลค์นะครับผมนะและถ้าใครกด subscribe นะครับผมจะกราบวันชลีวันทาอภิวาทเลยนะครับผมนะและสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบก่อนนะครับผมสวัสดีครับ